สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามาดูพี่เขยเก็บผัก ไปดูค่ะว่าเขาเก็บผักอะไร อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงกบนะคะ ตอนนั้นเขาเลี้ยงกบ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ
เลี้ยงกบก็หอย
อืม โอ้ยดู พี่เขยเก็บบวบ เขาบอกมีสองลูกนึงไงบางลูกมันอะ
โน่
สองลูกก็อิ่มแล้ว ต้องเอาเยอะดอก
ไอ้บวบนี่
มะละกอก็ดก มะละกออยู่นู่นแพงแพงบางฉันแทบจะไม่กล้าซื้อกินเลย อยู่นี่ดูดก อยากกินอะไรพี่เคยจัดให้หมดค่ะ โอ้ยวันนี้ลมแรงฝนจะตก ดูท่าทางฝนจะตก ไหนเขาว่าต้อยเลี้ยงกบตรงไหน กบหรืออะไรที่ว่าตัวใหญ่ๆอ่ะ
นู่นนู่นใน ล้อรถ
ในล้อรถนี่ใช่ไหม มาดูค่ะพี่สาวเขาก็เลี้ยงกบเนาะ เลี้ยงกบเลี้ยงหอย แต่ไอหอยเขาจับหมดแล้วเมื่อกี้ เอามาดูสิโอ้ยกบตัวใหญ่จริงๆด้วย เห็นไหมคะไหนเนาะกบต้องเปิดอันนี้ออกเนาะโอ้ยเปิดออกไม่ได้นี่ นู่นค่ะเห็นไหมคะกบ นู่น มาดูกบกันค่ะดูพี่สาวเลี้ยงกบ ตัวเบ้อเร่อเลย เขาเลี้ยงในล้อรถนะคะ นี่ค่ะ สามสี่อันนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ พอได้ขายค่ะพี่สาวบอกว่าบางวันก็ขายดีเนาะ ลูกค้าเข้ามาสั่งทีละ กิโลอะไรเงี้ยสองกิโล ไปค่ะฝนตกแล้วโอ้ยฝนตกฝนตกฝนตกวางพอแล้วฝนตกไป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 
Äiti, mä tein yhden karhun
โอ้โห
On iso
ครัวบ้านนอกค่ะ <laughs> ดู เราอยู่กันแบบบ้านนอก อันนี้แม่ครัวประจำบ้าน โอ้ยฝนตกค่ะฝนตก
ได้
ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะฝนตกแล้วค่ะไว้เจอคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากเลยค่ะเจอคลิปหน้านะคะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ดู จากจากเลย เมยแล้วท่อน้ำนั่นต้องเอาใส่โอ่งไหมโอ่งนึงมันเต็มแล้วอ่ะ ต้องไปเอาใส่โอ่งนึงไหม เออเดี๋ยวฉันเอาไปเดี๋ยวฉันไป ยกก่อน